ผ้าไตรจีวรเนี่ยนอกจากจะเป็นสิ่งที่ปกปิดความละอาย ปกปิดบรรเทาความร้อนความหนาวแล้วเนี่ยมันยังเป็นเหมือนธงชัยของพระอรหันต์แล้วมันจะเป็นเหมือนธงชัยของญาติโยมทุกคนด้วย เห็นพระธุดงค์ใส่จีวรสีเดียวกันถือย่ามบาตรแบบเดียวกัน มันรู้สึกมีความศรัทธา ถ้าสิ่งที่โยมได้ถวายไปเนี่ยมันทำให้ พระในโครงการเนี่ยได้ธรรมะกลับไป สามารถที่ดำรงตนอยู่ในศาสนานี้ได้ยาวนาน สร้างประโยชน์กับศาสนาได้ยาวนาน ก็เลยอยากจะให้มีการถวายผ้าไตรจีวร การถวายย่ามธุดงค์ใหม่ให้กับพระธุดงค์ทุกรูป เพื่อที่เมื่อเวลาเราออกไปเผยแผ่พระศาสนาในประเทศอินเดีย ก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม มันสร้างศรัทธาน่ะมันสร้างศรัทธาให้คน อย่างน้อยไม่ได้มาทำความเพียรหรือว่ามาปฏิบัติด้วยตัวเอง ได้อุปถากอุปถัมภ์ ก็ถือเป็นบุญเป็นกุศล ต่อไปภายหน้าก็ขอให้อานิสงส์นี้ ได้นำเราท่านทั้งหลาย ได้เข้าสู่องค์แห่งการภาวนา ได้สามารถเข้าถึงคุณธรรมของพระอริยเจ้า ได้รู้เห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงในถึงมรรคผลพระนิพพานได้